สวัสดีครับผมช่างจิวจาก Modify Watch นะครับวันนี้ผมก็จะ มาทำกันน้ำให้ดู เนื่องจากลูกค้าใส่ไปแล้วน้ำเข้า อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ต้องมีก็คืออุปกรณ์แรงดันน้ำครับผม เป็นชุดแรงดัน เช็คกันน้ำ ก่อนอื่นก็เปิดฝาครับเอานาฬิกาเกี่ยวเข้าไปตรง ขาเช็คแรงดันนะครับให้แน่นนะครับผมล็อกฝาแรงดันให้แน่นนะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะวัดได้ประมาณ6บาร์นะครับผม เอาตัวเรือนเข้าไปในเครื่องแรงดันน้ำแล้วก็โยกเพื่อใช้แรงดันนะครับ เป็นการเช็ค ผมจะวัด กำลังแรงดัน4บาร์นะครับผม ถ้าน้ำเข้ามันจะเกิดฟองอากาศออก เราเห็นแล้วครับ ถ้าเอาชัวร์เราก็วัดอีกรอบครับว่ามันเข้าทางไหน4บาร์เหมือนเดิมนะครับ ผมจะกดปุ่มแรงดันนะครับผมเพื่อเช็คกันน้ำว่าน้ำเข้าทางไหน ทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าน้ำเข้าทางฝาหลัง นำไปเปลี่ยนยางครับผม หลังจากเช็คกันน้ำแล้วนะครับ เราก็รู้แล้วว่าเกิดจากฝาหลัง ซึ่งเป็นยางใส่มาผิดรุ่นครับผมเราก็นำออกเพื่อไปใช้ยางที่ตรงรุ่นนะครับ นี่นะครับยางตรงรุ่น ก่อนที่จะใส่เข้าไปเราก็ต้องเคลือบซิลิโคนก่อน เพื่อรักษายางให้ใช้ได้นานที่สุดครับ ใส่เข้าไปครับตามร่องนะครับ ปิดฝาครับเพื่อจะไปเช็คอีกรอบนึง ใส่มะยมครับผม นำลง ไปใส่เครื่องวัดแรงดันน้ำอีกรอบนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับผม โยกคันโยกไปที่4 บาร์เหมือนเดิม กดปุ่มแรงดันครับผม เพื่อต้องการรู้ว่าน้ำยังเข้าอยู่ไหม ครับ เพื่อทดสอบกันน้ำ4 บาร์เท่ากับ40 เมตรนะครับ ปุ่มแรงดันนะครับถ้าเรากดไปเกิดฟองอากาศอีกรอบหนึ่งแสดงว่าน้ำเข้าไม่หายนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีฟองอากาศออกมา นาฬิกาตัวนี้กันน้ำได้ 100% ครับ เรียบร้อยครับผมไม่เข้าแล้วครับผม หลังจากที่เราเช็คกันน้ำแล้วน้ำไม่เข้านะครับผมเราก็จะมาประกอบเข้าตัวเครื่อง ประกอบยางครับผม หลังจากนำยางใส่ปิดฝาหลังเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปลงเช็คเครื่องดันแรงดันอีกรอบครับ4 บาร์เหมือนเดิมนะครับผมโยกไปที่4 บาร์เหมือนเดิม กดปุ่มแรงดันครับผม เช็คอีกรอบเพื่อความชัวร์ครับ4 บาร์เท่าเดิมนะครับผม กดปุ่มแรงดันครับผม นาฬิกาตัวนี้น้ำไม่เข้าแล้วนะครับ ซึ่งสาเหตุเกิดจากยางฝาหลังนะครับที่น้ำเข้ามา แนะนำนะครับ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องนาฬิกาไม่กันน้ำส่งมาทางเราได้นะครับModify Watch ทางเราจะ ทำการกันน้ำให้อย่างดี ครับผมเหมือนกับนาฬิกาเรือนนี้ครับผม